ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 9 ก้าวฟาร์ม จัดวิ่งมินิมาราธอน Run Go Green ห้วยทรายรักป่า โครงการห้วยทรายรักป่าได้ร่วมมือกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยทราย และวิสาหกิจชุมชนห้วยทรายรักป่าจัดโครงการวิ่งมินิมาราธอน Run Go Green ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณตี 5 ถึง 9 นาฬิกา ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 9 ก้าวฟาร์ม ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนภารกิจดับไฟป่า เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและลด PM 2.5 และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนอีกด้วย ทั้งนี้โครงการห้วยทรายรักป่าได้รับความกรุณาจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศและอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายจาตุรนต์ ภักดีวานิช และนายอำเภอสันกำแพงนายภิญโญ บัวศรีพันธ์ มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ซึ่งคาดว่าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 1,000 คน ส่วนประเภทของการวิ่งมีมินิมาราธอน 10.2 กิโลเมตร ทั้งหมด 6 รุ่นได้แก่ รุ่นประชาชนทั่วไปชายหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า 29 ปี รุ่นอายุ 30-39 รุ่นอายุ 40-49 รุ่นอายุ 50-59 และรุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไป ส่วนประเภทที่ 2 คือ Fun Run ระยะทาง 5.5 กิโลเมตร เป็นแบบ Overall ทั้งชายและหญิง ค่าสมัครและการรับสมัครผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สามารถสมัครผ่านทางเพจมินิมาราธอน Run Go Green โดยได้แบ่งเป็นการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ 1. ค่าสมัครทั่วไปราคา 450 บาท ผู้สมัครจะได้รับเสื้อ 1 ตัว ปี๊บวิ่ง อาหารน้ำดื่มและของที่ระลึก 2. ค่าสมัครแบบ VIP ราคา 999 บาท ผู้สมัครได้รับเสื้อ 2 ตัว ปี๊บวิ่ง อาหาร น้ำดื่ม และของที่ระลึก